เพ็ชร ฐกฤตแพนแต่งน้องไม้ค่ะ ทายาททำสวนพิสูจน์รักแท้ หายากจริงๆค่ะสำหรับผู้หญิงที่ยอมทนไปกับเรา ทำสวนพิสูจน์รักแท้สำหรับหนุ่มเพ็ชร ฐกฤต มีแผนแต่งงานกับน้องมายหลังจากคบกันมา สาม ปี ต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากคบกันมา สาม ปี บอกว่าหายากจริงๆแล้วค่ะ ผู้หญิงที่จะยอมทนไปกับเราหนุ่มเพชรได้กล่าวเอาไว้ ยอมรับว่าวางแผนแต่งงานไว้หลังจากคบกันมา สาม ปี ทำสวนในครั้งนี้ถือเป็นการพิสูจน์รักแท้ หายากจริงๆ ผู้หญิงที่พร้อมจะทนแดดทนฝนไปกับเรา เรียกได้ว่าชีวิตนั้นเปลี่ยนไปเลยทีเดียวแล้วค่ะ สำหรับพระเอกหนุ่มที่ผันตัวเองมาทำสวนทำไร่ หลังจากพักงานในวงการบันเทิงเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยออกมาเผยภาพพืชผลทางการผลิตให้แฟนๆได้ชมกัน งานนี้จะเป็นยังไงก็คงต้องรอติดตามกันละค่ะ